สวัสดีครับพบกับช่องบ้านสวนผักชะอมนะครับเดี๋ยวนี้เราพามาดูชะอมที่เราตัดไปเมื่อวานนะครับ เนี่ยครับ แต่วันนี้ก็มียอดใหม่มาให้เราเห็นแล้ว นะครับยอดก็ออกมาใหม่แล้ว เราเพิ่งจะตัดยอดไปเมื่อวานเช้านะครับ นี่ครับยอดก็ยังมีอยู่ เนี่ยครับ แค่คืนเดียวยอดก็พุ่งออกมาใหม่แล้วนะครับ เนี่ยครับเพิ่งเราตัดไปเมื่อวานอย่างเงี้ยก็เริ่มแตกมาใหม่ให้เราเห็นอีกแล้วนี่ครับ ยอดสวยๆใหญ่ๆช่วงนี้ ช่วงนี้ชะอมก็จะชะงักหน่อยเพราะว่าเจออากาศหนาวเข้าไป นะครับแต่ก็ยัง เราบำรุงดีมันก็ยังมียอดให้เราเห็นอยู่นะครับ นี่ครับยอดขนาดเราเพิ่งตัดไปเมื่อวานนะครับเมื่อวานเช้า ตอนนี้ก็พุ่งออกมาอีกแล้วยอดให้เราเห็นอันนี้คือสวน ของผมข้างบ้าน นะครับ ส่วนนี้ที่ปลูกอยู่ที่สองร้อยห้าสิบต้น เมื่อวานก็ตัดได้ประมาณสี่โล นะครับสำหรับส่วนนี้สองร้อยห้าสิบต้นสี่โล พาไปเดินดู นะครับ ก็มันก็จะค่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆหลังจากที่เราทำเสามา ชม เนี่ยครับ นี่ครับยอดสั้นๆอย่างนี้เดี๋ยวอีกวันเดียวก็ พุ่งยาวพร้อมตัดได้เลยนะครับ ที่สวนเราก็จะตัดหนึ่งวัน เว้นสองวันแล้วก็ตัดนะครับ แล้วยอดมันจะพอดี ออกมาพอดี เห็นต้นต้นเตี้ยๆอย่างเงี้ยเราทำสาวมันเดี๋ยวแป๊บเดียวก็พุ่งใจเหมือนเดิมนี่ครับทั้งสวน อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำ <coughs> ที่เรา ไว้ใช้รดน้ำนี่คือบ่อน้ำของเรา ครับ บ่อนี้ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูสวนของพ่อกับแม่ต่อ ของผมก็มีอยู่ที่สองร้อยห้าสิบต้นอันนี้ก็จะเป็นสวนของพ่อแม่นี่ครับ อันนี้มีเยอะมาก เมื่อวานก็ตัดไปนะครับได้ประมาณ ร้อยกว่ากรัม นะครับ ตอนนี้ราคากำลังดีอยู่ชม นะครับ ก็พาดูสวน นี่ครับ เยอะมาก ก็ ตัดยอดเมื่อวานเหมือนกันนะฮะก็จะให้เห็นว่ามันมียอดใหม่ออกมาอีกแล้วเหมือนกัน ที่เราตัดไปนะครับ ผมพาเดินชมนี่ นี่เราก็ทำสาวมาหมดเลย ส่วนนี้เราปลูกมาเป็นยี่สิบปีได้นะเราตัดทุกปีทำสาวทุกปี ก็ไม่มีต้นไหนตายนะครับนี่ครับก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิม ส่วนนี้ เนี่ยครับ สวนสวย ปลูกเป็นแถว เวลาการเดินตัดมันก็จะง่ายนะมีช่องว่างให้เราเข้าถึงต้นชะอม เดินได้รอบ เนี่ยอย่างเงี้ยดูยอดเพิ่งตัดไปเมื่อวาน เช้านี้ก็พุ่งมาใหม่อีกแล้ว เนี่ยครับ ให้ดู นะครับ ก็พี่ๆท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามหรืออยากว่าวิธีการปลูกปลูกยังไง ขั้นตอนทักเข้ามาถามได้เลยครับ ส่งข้อความเข้ามาถามได้เลย อยากรู้ขั้นตอนไหน นะครับ เรื่องการปลูกชะอม เรื่องการดูแล เนี่ยครับมีพี่ๆหลายๆคนถามมาว่ามีกิ่งพันธุ์ขายไหม ต้องบอกเลยครับว่าที่สวน ที่สวนไม่ได้ทำกิ่งพันธุ์ขายนะครับ ของผมก็สั่งเอา มาจากหนองชะอม จังหวัดปราจีนบุรี ก็ไปซื้อมาเป็นมัด มัดหนึ่งห้าสิบต้น ก็ราคาตอนที่ผมไปซื้อมันแค่สามร้อยห้าสิบนะ แต่ตอนนี้ราคาเป็นยังไงก็ไม่ได้ไม่ไม่ทราบแล้วเหมือนกัน น่าจะอยู่ราวๆสามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแปดสิบนะ ห้าสิบต้น คือเราไม่ได้ตอนกิ่งพันธุ์ขายครับ เพราะว่า ถ้าการตอนกิ่งพันธุ์ขายมันจะ มันจะเสียเวลาในการตัดยอดนะครับ แต่ก็มีบางที่เขาก็ตอนกิ่งพันธุ์ขายด้วย ตัดยอดขายด้วย แต่ที่สวนเราตัดยอดขายอย่างเดียว นะครับ นี่คือสวน อากาศเช้าๆหนาวๆ นี่ครับ บรรยากาศเช้าๆรอบสวน เนี่ยครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะทำให้ดูเรื่องการรดน้ำนะครับ ที่สวนเรารดน้ำยังไง แล้วก็วิธีการตัดยอดยังไงนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ชมสวนกันก่อน ชมสวนเล็กๆน้อยๆสำหรับหน้าหนาว เช้านี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่าสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับ เพจบ้านสวนผักชะอม ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่ติดตาม สวัสดีครับ